สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกกูรูความรักของสาวๆทุกคนนะครับ สาวๆบางคนกำลังสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยชุดไหนใส่แล้วเซ็กซี่ใส่แล้วผู้ชายแบบว่าโอ้โหดึงดูดใจ อยากจะทำการบ้านด้วย อยากจะเข้ามายิ้มด้วยนะฮะบางคนถามผมว่างี้บอกว่าโค้ชคะถ้าเราใส่ชุดนอนลายเสือ หรือว่าชุดชั้นในที่เป็นลายเสือเนี่ยผู้ชายชอบไหม ฟังให้ดีนะ ผู้ชายที่ชอบลายเสือเนี่ยมันมีคนชอบ แต่ไม่ใช่ทุกคน บางคนเห็นลายเสือก็อาจจะหมดอารมณ์ turn off เลยก็ได้ ดังนั้นเราลองใส่เล่นๆก่อน เราอาจจะไม่ต้องแบบโอ้โหมุ่งตรงไปที่แบบชุดชั้นในบราลายเสือ G-string ลายเสือนะครับ เราอาจจะเริ่มจากเสื้อเราก่อนก็ได้ เริ่มจากเสื้อผ้าหรือของใช้บางอย่างว่าเป็นลายเสือแล้วดูว่าเฮ้ยเวลาเราใส่อะแล้วแฟนเราชมหรือเปล่า ถ้าแฟนเราชมแปลว่าเขาชอบแบบนั้น แล้วเราค่อย advance ไปซื้อเป็นชุดนอนไม่ได้นอน หรือว่าชุดชั้นในยกทรงกางเกงใน G-string ลายเสือนะฮะ ถ้าแฟนเราชอบลายเสือแล้วเราคุณใส่ลายเสือเนี่ยคุณจะแซ่บขึ้นมาก ส่วนใหญ่นะจากประสบการณ์ชีวิตผมนะ พวกเพื่อนผมหรือคู่รักที่ผมรู้จักเนี่ยคู่รักที่มีลักษณะหุ่นอวบๆหน่อยอะผู้หญิงอวบๆผู้ชายอวบๆเนี่ยเขาจะชอบใส่ลายเสือกัน แล้วเวลาเขาใส่ลายเสือเขามาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าโอ้ยมันทำให้ดูเป็นแม่เสือสาวอวบอั่นหน้าฟัดเซ็กซี่มากยิ่งขึ้นนะฮะใครอยากรู้ว่าเฮ้ยสเปคอย่างเราเนี่ยควรจะแต่งตัวยังไงดีที่จะแบบว่าพิชิตใจแฟนเราพิชิตใจผู้ชายให้แบบว่าเกิดอาการอยากจะยิ้มกับเราเนี่ยนะฮะมาเรียนกับผมได้ในคอร์สออนไลน์ Best Secret สายฝอจะมีบทเรียนเรื่องแฟนตาซีบทเรียนเรื่อง cosplay role play นะฮะไว้สอนสาวๆเพียบเลยทักมาได้ที่ LINE @trainervic แล้วเจอกันครับ